12 โรคกระดูกพรุน โรคกระดูกพรุนในผู้หญิงที่มีอาการวัยทองนั้น คือกระดูกของคนเราจะประกอบด้วยโปรตีนและคอลลาเจนโยงใยไปมาเหมือนรากแห โดยมีแคลเซียมฟอสเฟตเป็นองค์ประกอบที่ทำให้กระดูกแข็งแรง โดยปกติในร่างกายของคนเราจะพบแคลเซียมในกระดูกร้อยละ 99 และอีกร้อยละ 1 จะพบในระบบเลือด โดยมีการสร้างและสลายแคลเซียมไปมาระหว่างกระดูกและระบบเลือด ทั้งนี้ในช่วงวัยรุ่นจะมีการสร้างมากกว่าสลายแคลเซียมในกระดูก แต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงจึงไปมีผลต่อการสลายมากกว่าการสร้างแคลเซียมในกระดูก จึงเป็นที่มาของภาวะกระดูกเปราะบาง แตกหักง่าย สำหรับผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่วัยทองแล้ว จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีการโก่งงอเพิ่มมากขึ้นตามวัยที่เพิ่มขึ้น